สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะมาพูดถึงโรคระบาดกันสักหน่อยครับผมที่หลายคนนั้นกำลังจับตามองกันอยู่นะฮะกับโรคฝีดาษลิงนั่นเองครับหรือว่าฝีดาษวานรครับที่ตอนนี้นั้นนะฮะมีข้อมูลออกมาบอกครับว่าตอนนี้โรคดังกล่าวนั้นนะฮะกำลังกระจายตัวไปทั่วโลกและก็มีคนติดเชื้อแล้วเพิ่มขึ้นครับล่าสุดเนี่ยนะฮะหมอยงนั้นนะครับก็ออกมาบอกสาเหตุแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้หลายคนนั้นติดกันอย่างมากเพิ่มขึ้นและก็รวดเร็วนั้นเป็นเพราะอะไรติดตามกับคมRecapฮะต้องขอเท้าความอย่างนี้ครับว่าสำหรับโรคฝีดาษลิงนั้นนะครับหลายคนที่ทราบข้อมูลกันดีแล้วเนี่ยน่าจะรู้จักกันแล้วนะฮะว่าโรคดังกล่าวนั้นนะฮะสามารถติดได้ง่ายเลยทีเดียวครับผมล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะไม่นานกรมควบคุมโรคนะครับยังออกมาบอกครับว่าประเทศไทยนั้นพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับและก็แถมล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านหมอยงนะฮะหรือว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนั่นเองครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิทยากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นนะครับได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ครับพูดถึงโรค MPOX หรือว่าฝีดาษวานรที่ทั่วโลกนั้นนะฮะมีผู้ป่วยราวแสนคนสำหรับบ้านเรานั้นนะครับมีผู้ป่วยจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากมีการจัดงาน Pride Festival ซึ่งคุณหมอนะฮะได้ระบุสาเหตุไว้ดังนี้ครับสำหรับข้อแรกนะฮะเนื่องจากโรคฝีดาษลิงนั้นนะครับมีความรุนแรงน้อยฮะทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นนะครับที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองนั้นได้รับเชื้อเข้ามาและก็ไม่มีตุ่มไม่มีหนองครับจึงไม่ได้ผ่านกระบวนการรักษาฮะทำให้โรคดังกล่าวนั้นนะครับสามารถแพร่กระจายได้ง่ายครับต่อมาครับผมการระบาดนั้นนะฮะมีความสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเพศชายรักชายนั่นเองครับผมซึ่งเหมือนเหมือนกันกับ เอช ไอ วี ครับแต่ในส่วนของฝีดาษลิงนั้นนะครับสามารถรักษาให้หายขาดได้ครับข้อสามครับนั่นก็คือการป้องกันด้วยวัคซีนครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะวัคซีนที่มีนั้นนะครับจะใช้กับฝีดาษคนเท่านั้นครับแต่เมื่อนำมาใช้กับฝีดาษลิงแล้วเนี่ยประสิทธิภาพนั้นอาจจะลดลงครับสำหรับข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของราคาของวัคซีนนะครับแม้ว่าปัจจุบันนั้นนะฮะจะมีการผลิตวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษลิงแล้วก็ตามครับแต่เนื่องจากราคานั้นค่อนข้างสูงมากๆครับผมสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนานั้นนะฮะก็ยากที่จะซื้อนั่นเองครับส่วนปัจจัยที่ห้านะฮะแหล่งของโรคนะครับมาจากสัตว์ตระกูลหนูหรือว่าฟันแทะนั่นเองครับซึ่งจะเห็นได้จากการระบาดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะฮะในอเมริกานั้นมีการเอาหนู Giant Lamprey Rat นำเข้าไปในอเมริกาและไปเลี้ยงรวมกับ Prairie Dog เชื้อได้ข้ามไปสู่ Prairie Dog และเข้ามาสู่คนทำให้เกิดการระบาดมากกว่า สี่สิบ คน
และก็ข้อหกนะฮะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาฮะที่มีสุขาอนามัยไม่ดี เชื้อดังกล่าวเนี่ยอาจจะหลุดลงไปและก็ไปสู่สัตว์สายพันธุ์แท้โดยเฉพาะหนูได้ ที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของโรค และอาจจะแพร่ไปสู่สัตว์อื่นๆ จึงยิ่งจะทำให้ยากในการควบคุมสำหรับการดูแลป้องกันการลดแพร่กระจายในประเทศกำลังพัฒนานั้นนะฮะจะต้องออกแรงมากกว่าประเทศพัฒนา ด้วยสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรที่จำกัดนั่นเองครับ
และสำหรับวิธีป้องกันโรคนี้นั่นก็คือหมั่นล้างมือบ่อยๆครับและก็งดรับประทานของป่าครับหลีกเลี่ยงผู้ที่มีประวัติติดเชื้อครับผมรวมถึงหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่าครับหลีกเลี่ยงการเลี้ยงหรือว่านำเข้าสัตว์ป่าจากต่างประเทศที่ไม่ทราบพื้นที่ต้นทางและนี่แหละครับก็คือวิธีการป้องกันดูแลตนเองนะครับให้ห่างไกลจากโรคฝีดาษลิงหรือว่าฝีดาษวานรนั่นเองครับบอกเลยครับว่าเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ